นี่จะมาทำอะไรพี่ รีวิวกินขนมค่ะ มามาสิแกะให้ อ่ะจับไป เทลงเลยค่ะ ขนมเยลลี่ มาอิมเมนูแกะให้ ขนมเยลลี่รสโค้ก เอากินน้ำเขียวก่อน กินน้ำเขียว กินน้ำเขียวก่อนเอากิน กินค่ะอ้ำอิมกินค่ะ กินน้ำอะไร กินสิคะ อืมอู้กินเยลลี่กันนะคะ อันนี้รสโค้ก อันนี้น้ำเขียว งำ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 อร่อย อร่อยค่ะ อ่ะยิ้มหวานหน่อยอิมหันมายิ้มหวาน ยิ้มหวาน